สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปก่อนนี้เรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ Multi-Temporal Speckle Filtering นะครับ เราใช้ Multi-Temporal Speckle Filter ตัวนี้นะฮะ คือพอไปดูฮาร์ดดิสก์แล้วมันเนื้อที่มันไม่พอนะครับ เนื่องจากว่าของผมเนี่ย <coughs> มีฮาร์ดดิสก์จำกัดนะครับในเครื่องโน้ตบุ๊กเนี่ย นะ แล้วก็ทีนี้เรามานั่งทำแต่ละ step เนี่ย มันก็ไฟล์ตัวหนึ่ง stack เนี่ย stack ตัวเนี้ย ตัวดั้งเดิมนะครับ มัน4กว่า4จิกกว่า เพราะว่ามันมี 22 ช่วงเวลาใช่ไหมครับหลังจากนั้นเรามาทำเป็น multi temporal ก็บวกอีก 4 จิกกว่านะ เพราะว่าการสาธิตการสอนเนี่ย เราจะต้องทำเป็น step นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นผลว่า มันต่างจากผลก่อนทำอย่างไร นะ ทีนี้ผลเนี้ยนะครับบอกว่า เราก็จะเห็นขอบชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขอบของแปลงเนี่ยนะครับของเส้นถนนเส้นอะไรเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น ทีนี้ผมได้ทำผลไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะ ประหยัดเวลานะก่อนหน้าเนี่ย ก็คือ เอาเปรียบเทียบระหว่างก่อนใช้ตัวกรอง แล้วก็แบบใช้ single speckle filter นะครับกับ multi temporal speckle filter นะอันนี้เป็นก่อน อันนี้เป็นใช้ single ก็คือใช้ไฟล์เดียวนะครับ ใช้ของตัวมันเอง แล้วก็ใช้แบบ spatial เลยก็คือกวาดเข้าไป กับแบบ อีกอันหนึงก็คือ multi temporal นะครับเราจะเห็นว่า พอ multi temporal เนี่ยเราจะ ไอตัวกลางนะครับ ตัวกลางเนี่ย <coughs> เป็นแบบ multi temporal นะเราจะเห็นว่ามันเห็นขอบชัดเจนกว่าไอ้ตรงทางด้านขวา speckle noise หายไปก็จริงแต่ว่า ในส่วนของความคมชัดของขอบเนี่ย ก็หายไปด้วยนะครับเบลอไปแทนนะฮะแต่ไอ้ตรงกลางเนี่ยที่เราใช้ multi เนี่ยเรา เห็นว่าเส้นถนนชัดเจน เส้นคลองชลประทานชัดเจน เส้นแม่น้ำชัดเจน ตัวตึกตัวอาคารชัดเจน แล้วก็ขอบของแปลงเนี่ยชัดเจน โอเค แล้วเมื่อเรามาทำ composite นะครับ ก่อนและหลังใช้ตัวกรอง ทางซ้ายเนี่ยก่อนใช้ตัวกรอง ทางขวาเนี่ยใช้แบบ multi temporal เราเมื่อทำ composite เราก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นผลที่ดีมากนะครับ อันนี้เราใช้ Lee filter salt and pepper หายไปนะครับ ภาพไม่เบลอ แล้วก็ ทีนี้ขอบอะไรก็ชัดเจนนะครับ โอเค แล้วจากนั้น เราจะทำการ ก่อนที่จะไปทำการวิเคราะห์แบบ time series นะครับ เราจะทำการประมวลผลแบบ statistic ก่อนนะครับ statistic ก็คือเราไปที่ radar registration stack 2 แล้วก็ stack average ตัวนี้นะครับ เราจะคำนวณ mean average minimum maximum standard ไอ้4ตัวเนี่ยมันจะเป็นไฟล์แยกออกมา แยกก็คือแยกอย่างนี้ average mean max sd แล้วจากนั้นเราก็รวมไฟล์โดยใช้ band match band match นะครับ ก็คลิกตรงหัวตรงไอ้ที่ไฟล์ใหญ่เนี่ย เราจะรวมมาอยู่ข้างล่างเนี่ย band match นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออก แล้วเราก็จะรวม band นะครับ รวมไอ้4ตัวนะเข้าด้วยกัน พอรวม band ปุ๊บเราก็ทำการผสม RGB composite โดยใช้ max min แล้วก็ difference difference เนี่ยเราก็หาจากการหาผลต่างระหว่าง max กับ min นะครับ ก็จะได้ band หนึ่งมานะก็จะได้ตรงนี้สี band แล้วก็เราก็จะวิเคราะห์ภาพออกมาในแนวนี้นะเดี๋ยวเราลองทำดู โอเค ตัวบนนี่ไม่ใช้ละ ปิดไปนะครับ เราใช้ตัวนี้ <coughs> แล้ว <coughs> เราจะทำการหาค่าสถิตินะครับ โอ registration stack เราไปตรงนี้นะครับ stack average มันก็จะได้ไฟล์ใหม่มา stack average เราใช้ตัวนี้ก็จะเป็นมันจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ สมมุติเรามี 22 ภาพก็คือพิกเซลนั้นๆน่ะมันจะทำการเฉลี่ยค่า backscatter ที่เป็น dB ของพิกเซลตัวนั้นละโอเค อันนี้เราเอาเป็นแบบ 5 ก็คือ statistics ของ SPK แล้วจากนี้เรา process เราใช้ mean นะครับตอนนี้เราใช้ mean โอเค ก็รัน mean ไปโอ้ไปกดซ้ำสองอันนะครับ เราก็รัน mean ตรงนี้ไปเนื่องจากใช้เวลาเดี๋ยวผมขอปิดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้ามาดูผลเลยนะครับ